การวางแผนใส่ปุ๋ยนี่นะ มันอยู่ๆนะหลายคนก็งงแล้วเขาวางกันยังไงอะนะ ผมว่าหลายคนก็ยังงงกันนะที่เขาพูดว่าเวลาไปเจอคน โอ้ยใส่ปุ๋ยต้องวางแผนใส่ปุ๋ยทั้งปี งงไหมโอ้ยแล้ววางยังไงอะวางใส่ปุ๋ยทั้งปีนะเพราะเราก็ยังไม่เข้าใจมือก็ใหม่ แล้วยังคอยถามสวนข้างเคียงถามญาติพี่น้องที่เขาทำสวนปาล์มอ่ะ เฮ้ยใส่ยังไงใส่ไงอ่ะทีนี้พอเขาว่าให้วางปุ๋ยใส่ปุ๋ยทั้งปีนะมึนตึ๊บเลยนะ
ถ้าพี่ๆใน TikTok นะครับ ถ้าเกิดเห็นแล้วนะครับ เข้ามาเห็นแล้วนะครับ อ่า จะมีรูปโปรไฟล์ของ Suan Ta Chuan อยู่นะครับ ถัดลงมานะครับ เป็นรูปหัวใจนะครับ อ่า พี่ๆท่านใดผ่านมานะครับ กดหัวใจให้กันหน่อยนะครับ ก็กดหัวใจเป็นหนึ่งทีให้เป็นสีแดงนะครับ จากนั้นเป็นช่องคอมเมนต์นะครับ ถ้าเกิด อ่า เห็นภาพและเสียงชัดเจนนะครับ กดหนึ่งเข้ามานะครับ กดหนึ่งเข้ามา ด้านล่างอีกทีนะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ให้กดบันทึกไว้ แล้วก็ปุ่ม แชร์นะครับ ด้านล่างแชร์ไปนะครับ
หัวข้อต่อไป ผมก็จะพูดว่า ทำไมเราต้องวางแผนใส่ปุ๋ยเป็นรายปีนะ ซึ่ง ถ้าท่าน เป็นคนติดตามในสื่อนะ ถ้าท่าน กดเข้าไปอยู่ในกลุ่มสมาชิกกลุ่มปาล์มต่างๆนะ ท่านก็จะเห็น ความ แตกต่างของ แต่ละคนในการทำสวนนะนะเยอะ มันเยอะ มันมีคำถามกันอยู่ว่า หลังน้ำท่วมแล้วจะใส่ปุ๋ยสูตรอะไร หมดทลายแล้วจะใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยสูตรอะไร แล้วและบางคนว่าเนี่ยเพิ่งใส่สูตรนี้มานะแล้วต่อไปอ่ะ จะใส่สูตรอะไรให้แนะนำหน่อยนะ ซึ่งแสดงว่าคำถามพวกนี้นี่คือที่เกิดเกิดมานะ เขาไม่มีการวางแผนในการใส่ปุ๋ยเป็นรายปี เพราะเพราะเพราะการไม่วางแผนในการใส่ปุ๋ยนะ อ่าเริ่มต้นมันก็คือความผิดพลาด เพราะว่าปาล์มเนี่ยเขาจะต้องกินปุ๋ยตามความต้องการของพืชคือปาล์มนั่นแหละนะ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่วางแผนในการใส่ปุ๋ยแล้วเราถามเขาไปเรื่อย โดยที่เราเชื่อสมาชิกในกลุ่มคิดว่าคนในกลุ่มนี้ เขาคงมีความรู้มีประสบการณ์แล้วก็แนะนำเราได้นะ ซึ่งเป็นเรื่องที่ผิดอย่างมากเลยเพราะว่าไม่มีใครแนะนำเราได้แน่นอนนะเพราะ คำถามสั้นๆน่ะ ถ้าคนแนะนำได้คือคนนั้นต้องโคตรเก่งเลย ต้องไปรู้ประวัติการใส่ปุ๋ยเขามาย้อนหลังว่าเขาใส่กันยังไงนะ แล้วถึงจะรู้ว่ารอบหน้าคุณต้องใส่ตัวนี้นะ เออ แล้วก็ต้องรู้รายละเอียดเลยนะว่าคุณใส่ปุ๋ยมายังไง สูตรยังไง อ่า ปริมาณเท่าไหร่ แล้วก็ อ่า ปีหนึ่งกี่ครั้งเลย ต้องรู้รายละเอียด แล้วถึงจะแนะนำว่ารอบต่อไปคุณจะใส่ปุ๋ยอะไรนะ คือนะ มันต้องประมาณนั้น แต่คำถามทุกคำถามมันนะ มันมีไม่มีรายละเอียดนะ คือถามกันง่ายๆ หลังน้ำท่วมแนะนำหน่อยนะ ว่าจะต้อง อ่า ใส่ปุ๋ยอะไรกัน เพื่อ เอ่อ บำรุงต้นปาล์มอะไรแบบนี้นะ ก็มีคนก็เข้าไปตอบกันเยอะแยะนะ ทีนี้ปัญหาใหญ่มากที่ผมเห็นนะนะ แล้วก็เห็นบ่อยนะ คือเมื่อเราไม่เข้าใจเรื่องปุ๋ยนะ แล้วก็เราใส่ปุ๋ยไปตามคำบอกเล่า หรือใส่ปุ๋ยตามที่เราเชื่อนะ ปัญหาก็คือเราใส่ปุ๋ยแบบ โอ้โห สับสนอลหม่านวุ่นวายเลยนะ อ่า ผมจะยกตัวอย่าง ผมเพิ่งไปเปิดเห็นใน Facebook ก่อนที่มานั่งไลฟ์นี่นะ อ่า ผมไม่ลงรายละเอียดให้มากนะ แต่มัน มันเป็นอย่างนี้นะ ปรากฏว่ามีเขาถามว่า อ่า การใส่ปุ๋ยของเขาอะนะ ช่วยแนะนำหน่อยว่าจะต้องมีอะไรใส่เพิ่มเติมปรับปรุงแก้ไขอย่างไรบ้างนะ ปรากฏว่าเขาใส่ปุ๋ยที่ ที่วางแผนไว้นะ เขาใส่ ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ ซึ่งเป็นแม่ปุ๋ยนะ แล้วก็ไปใส่ ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ ซึ่งก็เป็นแม่ปุ๋ยนะ แล้วทีนี้เขาก็ไปใส่ปุ๋ยสูตรอีกสองสูตรนะ ผมไม่เอ่ยชื่อสูตรนะ ในสองสูตรนั้นนะนะ ปรากฏว่าเขาก็ใส่หนึ่งสูตรหนึ่งครั้ง แล้วก็อีกหนึ่งสูตรใส่สองครั้งนะ รวมการใส่ปุ๋ยของเขาทั้งหมดนะ นี่เฉพาะ เอ็น พี เค นะ ยังไม่เกี่ยวที่เขายังใส่อะไรเยอะแยะนะ ยังใส่โบรอนแมกนีเซียม อ่า อะไรต่อเยอะมากเลยนะ เขาใส่ปุ๋ยเยอะมากนะ แต่ผมมานั่งดูแล้ว การใส่ปุ๋ยของเขานี่อยู่ที่ สิบสาม กิโลนะ เฉพาะ เอ็น พี เค นะ ทีนี้ <coughs> ผมบอกว่า นี่เขาวางแผนนะ เนี่ยไม่ใช่เขาไปวางแผนนี่นี่คือการวางแผนเลยนะ เขาบอกรายละเอียดว่า เขาจะใส่ปุ๋ยในรอบต่อไปนะ ปุ๋ยแต่ละสูตรแต่ละอย่างจำนวนกี่กิโลกี่กิโลเริ่มยังไงตบท้ายยังไงนะนี่คือการวางแผนนะ แต่ผมจะพูดให้ฟังนิดว่านี่เป็นการวางแผนที่หลายแผนมากนะแผนหนึ่งยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์แผนสองศูนย์ศูนย์หกศูนย์ แผนสาม ก็ไปอีกหนึ่งสูตร พอแผนสี่ ก็เปลี่ยนสูตร พอแผนห้าอีกก็สูตรเดิมนะอันนี้คือ เอ็น พี เค นะก็มาห้าแผนเลยนะ ทีนี้ถ้าว่าเราวางแผนแบบนี้นะ ผมว่ามันปวดหัว นะ มันสลับซับซ้อนมากเลย ทีนี้ผมเดานะว่าทำไมสูตรมันมากนะ เหมือนบางคนเนี่ย ก็เรียกว่าอะไร รัก รักพี่เสียดายน้อง คือ สูตรนี้ก็ดีสูตรนี้ก็ดีนะพอถาม อันนี้ก็บอกสูตรนี้ดีใส่แต่โอ้ที่สวนเราใส่โอ้ตะลายน้ำหนักอะไรนะ พอไปถามอีกสวนก็ใส่สูตรนี้แต่โอ้โหไปดูที่สวนนะแล้วของเขาก็ ก็ดีเหมือนที่เขาคุยนะเลยก็หวงสูตรสองสูตรเลย เลยมาใส่ นะแล้วก็มาวางแผนทั้งปีนะ อ้าว นี่เป็นเรื่องจริงนะ แล้วทีนี้ผมลองคำนวณ นะ คำนวณสูตรปุ๋ยที่เขาเขาใส่นะ ปรากฏว่า สิบสามกิโลที่เขาใส่นะมันมีค่า เอ็น พี เค เท่าที่ผมนั่ง จิ้มจิ้มดูนะ ตัว N นี่นะ ก็พอใช้ได้อยู่นะพอใช้ได้ นะก็ถือว่าโอเคแหละอยู่ในหลักเกณฑ์ที่ว่าอยู่ในกลุ่มไปวัดไปวาแล้วนะตัว N ตามที่สูตรเขาใส่กันมาห้าสูตรนะนะ แต่ตัว P นะมันจะมาก และตัว K นี้ก็ถือว่ามากเลยนะ ทีนี้ถามว่าพอวางแผนใส่ปุ๋ย สูตรสลับกันหลายสูตรแบบนี้นะปรากฏว่าเนี่ย มันค่า เอ็น พี เค นี่ไอตัวนั้นอาจจะต่ำลงมานิดนึงไอตัวกลางอาจจะสูงไปนิดนึงไอตัวหลังอาจจะสูงโดไปเลยเพราะไงมันสูตรมันเยอะไง จริงๆถ้าว่าคนเข้าใจวางแผนในใส่ปุ๋ยแล้วผมก็เอาสูตรปุ๋ยอีกตัวมาคำนวณคือไงเอาสูตรที่ผมเคยบอกอะนะ คือสูตรของงานวิจัยของด็อกเตอร์อะ คือสูตรสิบห้า ห้า ยี่สิบห้านะ ใช้สิบเอ็ดกิโลนะ ปริมาณปุ๋ยใกล้เคียงกับสูตรที่เขาใส่ห้าสูตรนะใส่ทั้งยี่สิบเอ็ดทั้งศูนย์ศูนย์หกศูนย์ ใส่ทั้งอีกสูตรปุ๋ยอีก สองสูตรนะ รักพี่เสียดายน้องที่บอกกันนะ ปรากฏว่าถ้าใส่สูตรเดียวที่บอกใส่สิบเอ็ดกิโลนะ ค่าธาตุอาหารของเขา วิ่งใกล้เคียงกันหมด แล้วก็ใส่ งานสูตรวิจัย สิบห้า ห้า ยี่สิบห้า นะ ปรากฏว่ามันจะลงตัวดีกว่านะ คือประหยัดกว่า แล้วก็ลงตัวในลักษณะที่มันตรงกับงานวิจัยในค่าเรโจปุ๋ยอะไรต่างๆนะ มันลงตัวมากกว่า เห็นไหม คือถ้าเราเข้าใจเรื่องปุ๋ยเราวางแผนใส่ปุ๋ยถูกไง นี่เขาวางแผนนะ ทีนี้ผมจะมาพูดว่าการวางแผนใส่ปุ๋ยนี่นะ มันอยู่ๆนะ หลายคนก็งงแล้วเขาวางกันยังไงอะนะ ผมว่าหลายคนก็ยังงงนะ ที่เขาพูดว่าเวลาไปเจอคน โอ้ย ใส่ปุ๋ยต้องวางแผนใส่ปุ๋ยทั้งปี งงไง โอ้ย แล้ววางยังไงอะ วางใส่ปุ๋ยทั้งปีนะ เพราะเราก็ยังไม่เข้าใจมือก็ใหม่ แล้วยังคอยถามสวนข้างเคียงถามญาติพี่น้องที่เขาทำสวนปาล์มอ่ะ เฮ้ยใส่ยังไงใส่ไงอ่ะ ทีนี้พอเขาว่าให้วางปุ๋ยใส่ปุ๋ยทั้งปีนะ มึนตึ๊บเลยนะ ไปไม่เป็น ทีนี้ผมจะให้ความเห็นไว้ นะ ไม่ให้ ไม่ ไม่ได้บอกว่าความเห็นผมแล้วมันจะตอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะว่ามันมีอะไรเยอะแยะ บอกแล้วว่าปุ๋ยนะพูดกันสั้น มันก็ไม่สามารถคลุมได้หมดนะ แต่ผมให้ความเห็นนี้นะ สำหรับคนที่จะวางแผนใส่ปุ๋ยทั้งปีนะ คือเริ่มต้นไม่ว่าท่านจะใส่ ปุ๋ย สูตร ผสม คือสูตรสำเร็จมี เอ็น พี เค ในกระสอบเดียวกันนะนะ หรือท่านจะใส่แม่ปุ๋ย นะ จะใส่ สี่บวกศูนย์ ศูนย์ ยี่สิบเอ็ด ศูนย์ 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 สาม ศูนย์ หรือว่า สิบแปด สี่บวกศูนย์ หรือ ศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์ นั่นคือแม่ปุ๋ยที่รวมเลยนะ แล้วแต่ใครถนัดอยากจะใช้ตัวไหนนะ ทีนี้ท่าน ก็ใช้ไปสมมติว่าปาล์มเล็กนะ ถ้าปาล์มเล็กนะนะ ถ้าท่านใส่ปุ๋ยสูตรเหมือนที่บอกนะ ท่านก็ต้องเริ่มใส่แต่น้อย ใช้เทคนิคแบบขั้นบันไดเหมือนกันนะ แล้วท่านก็ วางแผนเบื้องต้น ไว้ได้ก่อนนะ ว่า ปีนี้ท่านจะใส่ปุ๋ย กี่รอบ นะ ถ้าเป็นปาล์มเล็กนะผม อ่าบอกว่าท่านต้องใส่อย่างน้อยสักห้ารอบนะ ปาล์มเล็กหมายว่าปาล์มหนึ่งปีอะนะ ท่านต้องใส่สักห้ารอบนะ แล้วปุ๋ยสูตรไหนแล้วแต่ท่านเลือกนะ แต่ผมแนะนำ ใช้สูตรเดียว นะ ทีนี้พอใช้สูตรเดียวนะ ถ้าเป็นปาล์มเล็กนะผมกลับไปที่งานวิจัยเหมือนเดิมนะ ก็ปาล์มเล็กงานวิจัยก็บอกว่า สูตรปุ๋ยเขา ยี่สิบสาม หกสิบห้า นี่นะ นี่นี่นี่สูตรงานวิจัยปาล์มเล็กนะ ถ้าว่าท่านไม่มีสูตรนี้ท่านก็หาสูตรใกล้เคียงนะ แล้วก็ท่านทดลองใส่สูตรนี้ไป แล้วก็ท่านสังเกตในรอบการใส่แต่ละรอบนะแล้วแต่ท่านจะวางแผนยังไงแล้วก็ท่านดูความแตกต่าง ต้นปาล์มของท่านในหกเดือนในหนึ่งปีนะ ซึ่งมันจะบอกท่านว่าท่านต้องปรับต้องแก้ต้องเติมต้องลดต้องทำอย่างไรกับปุ๋ย เอ็น พี เค นะ ซึ่งเราอธิบายไว้แล้วว่าการสังเกตว่าปาล์มเราขาดปุ๋ยตัวไหนนะนี่ท่านก็ไปดูตามนั้นแล้วก็ท่านปฏิบัติตามนั้นนะ พอในหนึ่งปีนะ ท่านก็มาวัดผลในการใส่ปุ๋ยของท่านนะ ว่าท่านพอใจไหม คือคือมันแก้ไม่ได้แล้วหนึ่งปีท่านท่านใส่ไปแบบนี้แล้วใช่ไหมจากทดลองของท่านเองโดยขั้นบันไดนะ ถ้าท่านไม่พอใจนะ ปีต่อไปท่านปรับ นะปรับปริมาณ นะ ในระยะปีต่อไปพอท่านปรับมานะก็บอกแล้วว่าพอท่านเริ่มจะเข้าใจอะไรขึ้นบางทีนะ สี่เดือนนี้ท่านก็เห็นความแตกต่างแล้วแปดเดือนท่านเห็นความแตกต่างแล้วสิบสองเดือนท่านเห็นความแตกต่างเพราะนั้นท่านมีเวลาปรับสูตรปุ๋ยของท่านว่าจะลดจะเพิ่มจะทำอะไรแล้วแต่นะเพราะนั้นในการลดการเพิ่มก็คือไงลดเพิ่มปริมาณหรือว่า จะเพิ่ม แม่ปุ๋ยซึ่งถ้ามีปัญหา ก็คือไงถ้าขาด N ท่านก็ใส่ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ เพิ่มไปแบบ แบบขั้นบันไดอ่ะ แล้วพอในในรอบ สองเดือนนี่นะ ท่านเข้าสวนนี่มันตอบโจทย์ท่านได้ทันทีไปในสองเดือนว่าท่านใส่ไปแล้วมันจะตอบสนอง และโอเคไม่โอเคนะถ้าใส่แล้วใบเขียวปึงหนา กลาง อารำชำเลยนะเออมันก็โอเคมันมันมันก็ต้องต้องใช้วิธีการทดลองแบบนี้นะนะ ทีนี้พอท่านทดลองแบบนี้ผมก็กลับไปที่ถ้าท่านใส่แม่ปุ๋ยก็เหมือนกันนะก็ใช้หลักเดียวกัน ใส่แบบขั้นบันไดก็ทดลองไปนะ ทีนี้พอปาล์มเล็กนี่ผมยกตัวอย่างปาล์มเล็กก่อนนะ พอท่านใส่ไปจากปีที่หนึ่งพอปีที่สองนะ ไอการทดลองของท่านการปฏิบัติจริงของท่านประสบการณ์ของท่านอะไรมันจะตอบท่านได้เองหมดว่าท่านกำลังเดินมาถูกหรือไม่ถูก โดยที่ปาล์มมันบอก นะ แต่แต่พอท่านเข้าใจอะไรปุ๊บมันนะรับรองสองปีท่านเดินถูกแน่นอนเพราะว่าไงท่านปรับท่านแต่งท่านแก้จนสุดท้ายท่านจะเข้าใจมันง่ายๆเองอะว่าอ๋อมันมันมันใส่ N แค่นี้เอง เฮ้ย P ก็แค่นี้แหละ เฮ้ย K ก็แค่นี้แหละโอ้ยมันสมบูรณ์มันสวย ใครๆเห็นก็ชมโอ้ยปาล์มเราสวยอะไรแบบนี้นะมันก็ตอบโจทย์เราแบบนี้ ใช่ไหมทีนี้พอเราได้ประสบการณ์แบบนี้เราก็วางแผนแล้วทีนี้ แต่ในการใส่ปุ๋ยเราจะต้องมีสถิติจดไว้หมดนะใส่ N เท่าไหร่ P เท่าไหร่ K เท่าไหร่หรือว่าปุ๋ยสูตรนะเราก็ต้องจดนะเราใส่กี่กิโลอะไรอย่างไรแบบไหนนะ แล้วทีนี้พอเราเรา พอใจในสิ่งที่เราปฏิบัติไปแล้วนะ เพราะนั้นเราวางแผนปีที่สามได้เลย โดยเอา ของปีที่สองนั่นแหละ เรามีสถิติแล้วเราเป็นขั้นบันไดขั้นแรก แล้วก็คือไงก็ไปวางแผนปีต่อไป ทีนี้ในการวางแผนปีปีต่อไปมันก็ต้องวางตามอายุต้นปาล์มความสวยของต้นปาล์ม เพราะปาล์มสองปีแล้วอนาคตมันปาล์มจะไปเข้าปีที่สามเพราะนั้นการกินปุ๋ยมันก็ต้องมากขึ้นเพราะนั้นเราก็ วางแผนในการใส่ปุ๋ยก็แบบขั้นบันไดอะไรอีกเหมือนกันต่อให้ท่านใส่สูตรปุ๋ยก็ต้องวางแผนแบบขั้นบันได ไม่ใช่ว่าท่านจะใส่เสมอกันทุกรอบไม่ใช่ว่าท่านใส่ อ่าครึ่งกิโลสมมตินะ แล้วก็ท่านต้องใส่ครึ่งกิโลทุกรอบมันไม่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 ใช่อย่างนั้น ต้นปีถ้าว่าท่านใส่ครึ่งกิโลใช่ไหม กลางปีนี้ท่านก็ต้องเพิ่มให้เขาหน่อยหนึ่งแล้วนะ ปลายปีนี้ท่านก็ต้องเพิ่มให้เขาอีกนิดเพราะว่าไงปลามันเจริญมันโตถ้าเราใส่ปุ๋ยถูกแล้วมันก็จะโตปุ๊บปั๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปั๊บนะเพราะฉะนั้นไง เนี่ยคือการวางแผนในการ ใส่ปุ๋ยเป็นปี แล้วก็ไม่ต้องถามใครนะพอวางแผนเป็นปีนะท่านก็มาวางแผนว่าจะใส่ ปุ๋ยสูตรนี้ที่ที่ท่านปฏิบัติอยู่นะ สูตรไหนก็แล้วแต่ที่ที่ที่ ที่ยกตัวอย่างให้ฟังท่านท่านจะเอาสูตรงานวิจัย ยี่สิบสาม หก สิบห้านะ พอ ท่านปฏิบัติมาสองปีนี่นะทุกอย่างมันมันสอนท่านเองและพอไปที่สามนะท่านก็จะวางแผนตามความสมบูรณ์ความสวยของต้นปาล์มตามอายุของปาล์มนะ แล้วทีนี้พอท่านได้หลักตรงนี้นะท่านก็วางแผนปีต่อไปได้เลยว่าไงจะใส่ปุ๋ยกี่กิโลจะใส่กี่รอบจะใส่ยังไงแล้วทีนี้พอวางแผนเสร็จสมมติว่ามันมีปัญหาอีกนะมันปัญหามันมีให้แก้ตลอดนะ ท่านก็รู้วิธีแก้แล้วโอ้มันขาดเอ็นก็เอาแม่ปุ๋ยมาเติมมันหน่อยขาดเกก็เอาแม่ปุ๋ยมามาเติมหน่อยแต่สูตรนั้นเราไม่ได้เปลี่ยนแต่ขาดตัวไหนเราแม่ปุ๋ยมาเติม นะ แล้วก็การใส่ไอ้ไอ้แม่ปุ๋ยก็เหมือนกันนะนะ นี่ก็คือไงหลักการวางแผนแต่ก่อนที่เรามาวางแผนได้เราต้องศึกษา มาก่อน แล้วจนเราเข้าใจมันแล้วจนเราพอใจมันแล้วเราเอาพื้นฐานตรงนั้นแหละมาเป็นบันไดขั้นแรกในการวางแผนในการใส่ปุ๋ยในปีต่อต่อไปนะแต่ถ้าเราไปถามคนอื่นนะจบเลยนะ เพราะว่าคนอื่นไม่มีรายละเอียดกับเราสักนิดเดียวเลยอยู่ๆไปถามเขาว่าสิ้นปีจะใส่ปุ๋ยสูตรอะไร หลังน้ำท่วมใส่ปุ๋ยสูตรอะไร หรือว่าตอนนี้กำลังออกทลายนี่ใส่สูตรสูตรอะไรนะแล้วมีคนแนะนำกันไปสารพัดสูตรนะ ซึ่ง มันไม่ประสบความสำเร็จแล้วสุดท้ายมันจะประสบปัญหานะ เพราะเราใส่แรกๆนะมันอาจจะไม่เห็นแต่พอนานๆไปนะมันจะ กระทบกระเทือนกันไปหมดเลยในปัญหาที่ว่าขาดตัวนู้นขาดตัวนี้ตัวนั้นเพราะไงแล้วหลายคนนะใส่ปุ๋ยโดยที่ว่า เหมือนที่บอกไงเชื่อ สูตรนั้นดีสูตรนั้นดี บางคนใส่ปุ๋ยเหมือนที่บอกนะ ใส่สามสูตร ต้นผลใส่สูตรนี้กลางผลใส่สูตรนี้ ปลายผลใส่สูตรนี้เอ้าเห็นไหม เพราะนั้นการใส่ปุ๋ยหลายคนนะนะผมว่ายังสับสนยังไม่เข้าใจเรื่องปุ๋ยและก็ยังวางแผนใส่ปุ๋ยไม่เป็นการจะวางแผนใส่ปุ๋ยเป็นวางแผนรายปีนะ เราก็ต้องเริ่มปฏิบัติทดลอง กันไปก่อนจนเราเข้าใจว่าอ๋อ ใส่แบบนี้แหละปุ๋ยนะไม่ต้องไปถามใครแล้ว นะ ปีนี้เราใส่กี่กระสอบ แล้วก็อย่าใส่มากสูตร เอาสูตรใดสูตรหนึ่งที่ท่านเชื่อ แล้วพอมันขาดตัวใดตัวหนึ่งท่านเข้าใจท่านก็เอาแม่ปุ๋ยมาเติมเติมเติมพอเติมปุ๊บนะมันสวยท่านก็เอาตัวนี้แหละเป็นข้อมูล พอ ปีต่อไปเนี่ยท่านก็ปรับ ปรับ ปริมาณปุ๋ย ปรับจำนวนกิโลปุ๋ย ถ้ามันเกิดว่ามันยังมีขาดท่านก็แก้ไปพอท่านแก้ไปหลายรอบนะรอบหลังๆท่านอาจจะไม่มีอะไรให้แก้นะเพราะท่านเริ่มเข้าใจมันแล้ว เนี่ย นี่หลักการวางแผนในการใส่ปุ๋ยทั้งปีนะ ที่เราหยิบเรื่องนี้มาพูดก็คือไงอยากมาชวนคิดชวนคุย เพราะว่า ถ้าท่านไม่เข้าใจนะเนี่ยปีหน้าท่านก็ จะวางแผนใส่ปุ๋ยแล้วนี่นะ ก็ลองเอาหลัก วิธีการที่เราคิดนะเอาไปประยุกต์ใช้นะเอาเป็น ข้อมูลในการ ไปต่อยอดนะอ้าวเราก็ยังคิดว่าจะพัฒนาปาล์มเราไปเราก็วางตัวเลขไว้ แบบต่ำๆนะว่าเอาสักหกตันนะ เพราะยังมีเวลาพัฒนาอยู่เพราะปาล์มผมไม่คุณภาพศักยภาพอยู่ที่แปดปีนะ แต่ ปีนี้ก็คือไงมันมันกระทบแรงเราก็ไม่สามารถที่ว่าจะจะประเมินอะไรได้นะทั้งๆเราทำกระบวนการตามที่เราศึกษามาเราก็ปฏิบัติกันแบบตรงไปตรงมานะแต่คือไงต่อให้ยังไงก็ได้ ปาล์มมันมีสามตัวที่สำคัญกับปาล์มนะ คือ แสง ปุ๋ย ความชื้น เนี่ย ทีนี้เราขาดความชื้นไปตัวเดียวนะ ทุกอย่างถอยหลังหมดเลย แล้วก็มันจะเป็นหัวข้อที่จะพูดพรุ่งนี้คือไง กฎที่ว่าด้วยก็จำกัดเออปัจจัยที่น้อยที่สุดมีผลต่อการเจริญเติบโตและผลผลิตนะ หน่วยไม่ว่าคือไม่ว่าจะพูดอะไรแต่ทุกอย่างมันจะโยงเข้ากฎหมดเลย